สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงอายเต้ยเสนอรับเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตีน้อยสาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เรามาเจอเอ่อพี่น้องร่วมสายงานนะคะ ศิลปินนะคะพระเอกนางเอกลิเกนะคะ สาวน้อยผู้ได้พอดสิโอ้แม่ <laughs> นกน้อยเพชรบานแพง สาวน้อยเพชรบานแพงนะคะ มาเจอกับพี่ๆเอ่อวงอะไรนะคะ ศรรามน้ำเพชรนะคะ นี่เป็นพระเอกพระเอกนางเอก
สอนรามน้ำเพชรกะอะไรนะคะพี่ วาวกังวานวันนี้
เอ อ
วันนี้เข้ามาปะกัน
อันนี้ อันนี้นางเอกชูวงใช่ไหมคะ อ๋อคนนี้คนนี้
อันนี้เป็นนางเอก
เดี๋ยวเราจะไปถามพี่เขานะคะ
อันนี้ค่ะ
ว่าพี่เขานั่น
อุ้ยอย่ามาพีตัวว่าบาป
ว่าลำเป็นไหมไอ้ลองหมอลำให้ฟังแน่จ้า เดี๋ยวแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
วาวกังวานครับ
เออโอ้นี่คือชื่อเจ้าของคณะเลยตัวนี้
โอ้ ย แมนแมน นี่นะคะวันที่ยี่สิบสี่เพื่อนมาจะไปให้กำลังใจเฮาอยู่เอ่อ
เออต้องไปแล้วล่ะ
ค่ะลองให้ฟังจากก่อนนะไอ้ สักนิดสักนิดนึง
เรา
ลิเกก็ได้ค่ะลิเกก็ได้เอาลิเกสักหน่อย เอาหมอลำดีกว่าหมอลำดีกว่าคอนเทนต์แหมคอนเทนต์หมอลำ
อย่าไปแกงเพิ่นอย่าไปแกงเพิ่น
คิดฮอดคนเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
เนี่ย
น้องงามป่านว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแด
สวดสว
ง
เนี่ยสุดยอด
ด ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ขอบคุณนะคะยินดีที่ได้รู้จักเจอกันค่ะ กูเฝ้าลงก่อนมูลตีหาเฝ้าลงเลย
ไม่ตอนแต่งตัวน้องเป็นตาจิ้มลิ้มแหม เราจะสลับกันไปให้กำลังใจกันนะคะวันนี้เรา
อิงอายลำเพลินเต้ยเสดิร์ด Official ค่ะ
ไปที่ทุกคนลำเพลิน Official ค่ะ
อันนี้เสียงเนี่ย ระดับประเทศเลยเสียงเขาไม่ธรรมดา
เออ
ว่าโอเวอร์อีกแล้วเจ้านี่
พี่ ระดับหนูมันคือระดับโลก
เออ
เพราะว่าประเทศอื่นไม่มีหมอลำไง
สวยบ่พี่น้องงามบ่ปุ่นมิตรภูงามๆมาติดเผิงเด้อมาลัยเงินแสนต้องเข้าแล้วนะคะ
เราต้องบอกว่าเราเป็นระดับโลก เราต้องสลับกันมาแถมอะไรกันนะคะเรารู้จักกันแล้วในวันนี้เนี่ยยินดีต้อนรับพี่วาวกังวานด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเอาไปกินเขาซะ
เออ อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วากังวานนะคะ
โอเค ยี่สิบสี่ต้องได้เจอนะแม่
มีคลิปแล้วนี่มีคลิปแล้วนี่ เสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ไปสัมผัสไปหาสอบไปหาถามเพื่อนเบิดแล้วนะคะ กลับบ้านถออุ้ย ฝ่ายนี้นิมนต์มาพากลับบ้านตอนนี้กำลังนี่นะคะกำลังขอ ติดตามไปแล้วนะคะฝาก พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กดละครังให้ช่องอิงอายเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ